เพลงวะ
ไม่ใช่
ผมเรื่องสองแล้วผมเรื่องสองแล้ว
โอ้ยอย่าเสียงดังอย่าร้องเพลงนี้
ผมเรื่องสองแล้วเว้ย
มาโอ้ยมามาดิมามามาโอ้ยแบบพี่มึงหยุดร้องเพลงนี้ไปประกวดรายการคาราโอเกะ ไปร้านคาราโอเกะผุนไปร้องเพลงผุน
สวัสดี
มาเลี้ยงเลี้ยงสับขาหลอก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 มาดิสับขาหลอกมามานี่นี่เข้าเว้ยเข้าเข้าไปดิโอ้ยบักปีนบักปีนมันลาดกูมามานี่ไง
เตะยังไงวะมันเตะยังไงเหรอ
กดที่หน้าจอมันจะเตะ
กดรูปรองเท้าไงวะ
มากเลยมี่
ไม่ใช่เรียงอะกดเรียงอย่างนี้เหรอ
ไม่กดรูปเท้ารัวๆมันจะเป็นการเลี้ยงเว้ย
ผมมีเท้าไฟแล้ว
กดรูปเท้ารัวๆมันจะเป็นการเลี้ยงแล้วก็หัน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 ด้วยมั่วๆมันก็จะเป็นการเลี้ยงแบบสับขาหลอก นี่สับขาหลอกสับขาหลอกมาดิสับขาหลอก นี่นี่สับขาหลอกสับขาหลอก
ทำไมไม่ได้วะ
นี่
สับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกมานี่มานี่มานี่สับขาหลอกสับขาหลอก เฮ้ย ตื่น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 มาดิมามา
มันเป็นโก
โอ้ยปุ้งปุ้งมาดิมาดินี่เอาบอลกลับไปเฮ้ยบางทีมันโกอ่ะบางทีมันโกนี่โกแล้วไงวะเฮ้ยกูจะเข้ามาแล้วเฮ้ยบางทีเตะเตะตามคาน
ทีมพังว่ะ
ปุ้ง เฮ้ยบักปีนมึงอย่าแย่งกูดีกูจะโชว์ตึงอยู่แล้ว มา อีอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเข้าเกือบเข้าเฮ้ยบักปีนบักปีนมันไม่เตะมันไม่เตะมันไม่เตะเอาบักปีนมึงจะสกัดออกทำไม โอ้ยบักอีเค้กอีเค้กมานี่ไง
ไม่ยิงเตะไหนไม่ยิงเตะไป
ขนาดมึงเตะเออยังไงโอ้ยอีเค้กมันต้านมันต้านอีเค้กมันต้าน ต้านพลัง เฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นเล่นเออเล่นแล้วเรามันนี่สตีกิชาวนี่เอเมเลกับไฟโฟมาเร็วเฮ้ยมาดิมาดิมาดินี่ มาดิเออเตะเตะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักพี่บักพี่ เฮ้ยเอาอ่ะเอาว่ะสนุกว่ะสนุกว่ะนี่อ๋อ เตะ
อัดคลิปยังอัดคลิปยัง
อัดแล้วไอ้โง่ เว้ย
เฮ้ยมันเดินปุ๊บ
กูเตะไม่
นี่ บักปีนยากำลังจะโชว์ตึงอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม กำลังจะโชว์ตึงเลย มา
พีมพีมพีม
ปะโก ปะโกเออเหลือมาดิปะโกคุณภาพอย่าจ้า เฮ้ยบักพีมบักพีมโอ้โหบักพีมสกัดไม่ทุกนัด บักพีมมันจะสกัดไม่ทุกนัดเกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยบักพีมมันบักเค้กมันจะอีเค้กมันจะเตะเข้าแล้วบักพีมจ้า เจ้าตื้อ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 มาดิมาดิสับขาหลอกสับขาหลอกไอ้ ไปเลยปิ้นเราส่งให้นายเอ้าบักปิ้นหายไม่ ฟรี ข้ามหัว
มากเลยมี่
บักปิ้นมึงอยู่ไหน เตะอุ้ยบักปิ้น เรารีบไปซ้อนลูกเตะราชันเอาไปโดน
ไอ้ลูกไปแล้ว
เอ๊ะ
เตะราชันปู เฮ้ยเร็วเร็วบอกว่าเลยเอ้ยงั้นแหละเฮ้ยเตะอะไร เฮ้ยจ๋าวิธีการตุ้ตุ้ตุ้
นี่
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะเข้าสักทีวะมาดิมามามา มาดิสับขาหลอกสับขาหลอกเอ้าอ้าวชนะ ก็ไม่อยากตึงเหรอครับ
อ่าโหชนะเก่งเกิน
เออเก่งเกินเก่งเกิน
เอาไว้
เวลสี่เขาเวลสี่นะมี่
มามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ต้องไปโตดิวะ
เริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บแป๊บเอาบักปีนออกทำไม
เอาเร็วดิมาดิ
มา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 2 1 0เริ่มใหม่ อ๋ออยู่ไหนอะไม่เห็นบอลนี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เออมามาเอ้ยเอ้ยโอ้โหอย่างตึงครับเปิดมาตึงเปิดมาก็ตึง เฮ้ยเฮ้ย
แพ้
จ้า
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะตึ๊ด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 
ตอนนี้เป็นโกตอนนี้เป็นโก
ยา
เนี่ยว่ะกูไม่เป็น
เขาเก่งไหม
เก่งว่ะเก่งว่ะมาดิมาดิมาดิ
เตะ
มา เฮ้ยบักพีบักพีปะโกปะโก
พิมพิมพิม
เฮ้ยเฮ้ยปะโกเด้งไปเด้งมา เอ้ยเอ้ยมันบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่เออตัวนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะเอามันจะเอาปีนมันจะเอาเร็ว บักปีนมึงอย่าเลี้ยงไปทางนั้น เอ้ยเอ้ยนี่สับขาหลอกไปทีนึงสับขาหลอกสับขาหลอกนี่สับขาหลอกสับ เฮ้ยเชียงมันจะเอาเชียงมันจะเอาเฮ้ยเตะไว้เตะไว้เลยลูกอ๋อบอลหายบอลหายอ๋อ เฮ้ยเตะ โอ้ยโห แม่งไปข้ามสนามเลย มาจังหวะนี้ จังหวะนี้โรนัลโดเข้าสิงอย่า มันคือพระเจ้าบักพีมันไปไหนวะบักพีมันยืนนิ่งมันเออเดอเดอดามันเดอเดอดาดาแล้ว นี่ ไปเลยปีดบุกบุกเลยมาดีมาดีการลุมมันเป็นเรื่องที่ดีนะน้อง นี่มาเรียงอยู่หน้าประตูเรียงอยู่หน้าประตู เรียงอยู่หน้าประตูดิ เออว่ะเอาว่ะเอาว่ะบักพีมันยืนมันยืนเออ บักพีมันยืนเออแล้วเนี่ย
กากเกินนี่ ทีมยืนเตะแดก
อยากตัวตัวกับอีเค้กว่ะปีนออกไปดิอยากตัวตัวว่ะ เฮ้ยบักพีมาแล้วบักพีมาแล้วบักพีตัวแล้วมาดิมาดิมาดิเฮ้ยบอลหายบอลหาย เฮ้ยปีนปีนเตะไปเตะไปกันละนี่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 มามามาไม่ไง อย่าไปเลยไฟไคเซอร์เอ้ยเตะเตะไม่ได้โอ้ นี่ไง มาอ๋อบอลเด้งไปเด้งมาอ๋อใครมันใช่อะไรวะเธอบอลเด้งไปเด้งมาวะ นี่เอ้ย เฮ้ยแกทำอะไรจ่าเว้ยเฮ้ยมันจะเลี้ยงเข้าประตูแล้วจังหวะนี้ต้องใช้สุดโกง ใช้สุดโกงเฮ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้วไอ้สุดโกงนี่ไอ้บอ ใช้สุดโกงใช้สุดโกงดูไว้ว่าซินโมดปากกาเลยกับเป้โอ้ยโดนกระแพงทับ
เออ
อย่าเดี๋ยวเราจะปกป้องเอง
เออ
อ้าว อ๋อไม่เห็นมีหาเลยเลย นี่ไปซะไอวอ ไอวอไอวอเฮ้ยมานี่
ไป
ลืมพวกนั้นมัน
โจ้ เฮือโยโย่ นี่อย่างเท่เออเออลม
มันไม่มาเป็นทีมไงของทีมไม่มาเป็นทีมไง
เออไอพีมไอพีมอ่ะไอพีมโทษไอพีมคนเดียวเลยมามามา ไอวอไอวอดีมากฟินไอวอดีมาก นี่ ไปเลย เอ้ยบักพีมมานี่ ไอวอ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 ซินมูด
เอาเขามีเขาใส่ไอ้วอมาทำมี
เราก็ใช้หมดละเราใช้หมดแล้วอ่ะชิบหายละ อย่าลำนี้ไปซ้าระเบิด โอ้ยตาย โอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วเออเราใช้ดาวกระจายดาวกระจาย เอ้าโดนตัวเองตาย
กูตาย
พลังแห่งดาวกระจาย เราไปซ่อนระเบิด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 อ๋อระเบิดหมด เอาของหมดแล้วโอ้ยระเบิดตายหมด เป็นการเตะบอลที่มั่วซั่วมาก พลัง Fairy Tail ว้ายยากูจะโดนชนมึงเดินชนเดินชนเดินชนไม่ไงเปิดโปรเราเปิดโปรแล้วว่ะพิมพ์ เฮ้ยเราเปิดโปรเราเปิดโปรยาพลังไฟพลังไฟบรรลัยกันนี่พลังไฟพลังไฟดีพลังไฟ พลังไฟบรรลัยกัน นี่เอ้ยก็เกิดไปป่ะน้องพลังไฟพลังไฟพลังไฟเอื้อกูตาย ปิดเพลงกันแล้วพลังไฟ พลังไฟยาเดี๋ยวกูเทียร์ทางให้พลังไฟตายตาย
เอาทีมมันโกงอ่ะ
เราไม่ได้โกงแล้วทุกคน
มาคำพวกเรามาเป็นทีมเว้ย
เออเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมเฮ้ยเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
ผมป้องกัน
เออนี่ไง นะ ปุ้งอย่า
กูได้
ใครสายฟ้าปุ้ง
โซลา
ถอยมีดเองป้องกันไว้มีดป้องกันไว้
ต้องเล่นนะ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยมันจะเข้าเฮ้ยจริงจริงตื้อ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 เอ้ยเข้า โย่ซื้อตื้อตื้อตื้อ
นี่โซ่เลยครับเก่งเกิน
มาเค้กบุกเลยเราเป็นกู
เออมาดิมาดิครับก็ไม่อยากจะโชว์หรอกนะน้องๆไอ้เค้กไอ้เค้กเอาไอ้เค้กเอาเฮ้ยเอ้ยไอ้เค้กไอ้เค้กมาดิกูตีกลับปูไปเลย
เออไม่มาก
เอ้ยไปเลยไปเลย
ขาไปแล้วนี่เปิดขาไปแล้ว
เฮ้ยมันมีคนเปิด สัตว์สูง ตี เดี๋ยวจะเรียนกันบอกมันจะเรียน พี่โดนดาวกระจายตัวเองตาย อาคีโซโลวันนี้อาคีโซลินามุ เออเกินไปปะน้องเกินไปปะน้องอุ้ย7-0นะนะน้องๆ7-0นะนะ7-0แต่7-0ไม่เลย7-0นี่นี่นี่ เออออกไปน้องออกไปออกไปออกไปนี่ อย่าแข้งสายฟ้า จ้าเฮ้ยเอาไม่เข้าเอ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยบักพิม
ฮ่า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 
บักพิมแกใช้โปรเป็นแล้วเหรอ มามามา อีโรบรัก มาดิมาดิมาดิไม่ไงอ๋อเตะบอลไม่ได้ มาดิมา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 ดิมาดิ
ทำไมกูเลี้ยงบอลไม่ได้วะ
เอออย่าลูกเตะแข้งสายฟ้า เอ้ายี่ชนะครับน้องไม่ต้องเดือดตึงหรออุ้ยเออ
โหแต่ทำถูก
เราแบบ
ไม่จ่ายนะ
กูทำไมเตะบอลไม่ได้อ่ะ
กันมากระจอกไง
กูเลี้ยงบอลไม่ได้
จะมาซ้อนทำเพื่อ เออเดี๋ยวมาดินี่นี่สับขาลอก อีเค้กพุ่งออกแบบ อย่าดิอย่าอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแล้วใครมันมาซ้อนวะ ปินเราจะบอกว่านายนี่ไอ้โบ เฮ้ยเค้กเค้กอีเค้กเกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่ต้องดาวกระจายซิงซิงซิง
โอ้มีพูดกูเลยอ่ะ
เปิดโผ ก็ได้ก็ได้ตื้อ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  โอ้ยเหนื่อยวางระเบิดล่อวางระเบิด นี่ โอ้
มาจะมา
พวกพี่พวกไม้ พวกพี่พวกพี่ มึงพี่ผมไป โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย กันไปอีเลย เฮ้ยมาดิเฮ้ยเกินแล้วเกินแล้ว พลังไฟพลังไฟ ไอ้เต้า เฮ้ยมึงปีนอะ ล้อมขอบ map ล้อมขอบ map พลังเตะดาวกระจาย โอ้ เตะไม่ได้วะนี่ เลยจ้า อาจ้าเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมบอลมันเด้งแรงจังวะ
เอาบอลไปไหนวะ
เตะขึ้นมา เฮ้ยอีเชอีเชอีเชยา ตูม ดิกมาตุส ดิกมาปูมดิกมาตุส
เริ่ม
เออนี่วิธีการปาดวิธีการปาดโอ้ยบักปีนโอ้มึงแกซ้อมทำไม
พี่พี่พี่ไม่ไป
จ้าแกวิ่งฉันไม่หรอกแกวิ่งถึงฉันไม่หรอกวิชาเตะกลับ <laughs> ข้ามหัวเตะ
ให้มันต้องแบบนักเตะแข้งสายฟ้ามีนักเตะแข้ง
นักเตะแข้งสายฟ้า จะเตะเข้าโกตัวเองซะแล้ว เฮ้ยเกินไปไปเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยปีนอย่างนั้นแหละเออโคตรตึงเลยว่ะ
เฮ้ยตึงจัด
ไอพี่หัวร้อนต่อยโทรศัพท์แล้วเรียบร้อย
นักเตะแข้งขาไฟ
ไม่โทรศัพท์แตกว่ะ
ไม่เป็นไร
คืออะไรวะ
ไม่ได้ เฮ้ยโทรศัพท์บั๊กมันบั๊กแป๊บนึงนี่
แกไม่ทันแล้วล่ะแล้วเตะแข้งสายฟ้า นี่เอ้ามันไม่เข้าวะ
ไอ้นี่มึงจะเตะไหม
มึงไงจะเตะทำไมกูจะโชว์ตึงอยู่ละ โอ้โหแม่งกระดิ่งไปโคตรไกล
พี่มันจะตายเหรอเอ็งเตะขาไฟทำไมเนี่ยมันกระเด็นเลยไหม
นายเออเลยไงนายเออนายเออนายมันเออเออจัดเลยเอ้ยลูกบอลกระเด้งไปแล้ว
จื้อกุกลานิสตา
เป็นความผิดเองมี่อย่าโทษเขา
โอ้ my name ก็กว่าเนเลงก็ว่าเองนะชิตตาเคนโซลมานี่อาฟิติชิมานี่อามาอามาฟาเนี่ยเอ้ยโอ้ทำไมบอลไม่เข้าวะ
เตะขวางทำไมเนี่ย
มึงอะเตะ โอ้ขาขาโอ้โอ้มันไม่เข้าสักทีวะมาดิมามาดิครับเฮ้ยเกินเกินไปเกินไปแค่เกินกัด โอ้ยสกัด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 เราต้องสกัดรัวๆมาดิครับจ้า ไปแล้วลูกเตะนี่เข้า
เอ้ย
โอเค
เอ้ยซอย เตะข้างสายไฟ
เราก็ไม่ได้ตึงหรอกนะเออเดี๋ยวเราอ่อนให้เราเป็นโกให้ก็ได้
ไม่ต้องอ่อนให้ไม่ต้องอ่อนให้ไม่ต้องอ่อนให้กู
ไม่ต้องอ่อนไม่ต้องอ่อนไม่ต้องอ่อน
เออได้ได้ มาดิมาดิมาดิ ไป เออมาดิมาดิมาดิ อือหือ เฮ้ยน้องน้องน้องอย่าดิน้องเฮ้ยมันติดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปีนป้องกันให้ อ้าวชนะ
แม่งเป็นเชี่ยเลย เชี่ยเลยชนะไอ้สัตว์
เราเป็นโกเราเป็นโกตึงจัดเราเป็นโกที่แบบโกที่แบบเก่งมากเลยนะทุกคน
รีบเริ่มดิ
ฟรี
พีมครั้งนี้เราต้องชนะนะพีม
เฮ้ยจ้ะป้องกันป้องกันในป้องกันไม่
แข้งเตะขี้
match start เราเป็นโกให้เราเป็นโกเฮ้ยจ้ะโกเราเป็นโกตึงสุดเราเป็นโกตึงสุดนะเฮ้ยทำไมไอ้เค้กวิ่งไวจังวะทำไมไอ้เค้กเปิดโปรด้วยวะเปิดโปรโกโกออกมาจะโกได้นี่โอ้ยบอลกระเด้งไปกระเด้งมาเราเป็นโกให้เราเป็นโกโกเราตึงสุดวินี่นี่เราป้องกันเราป้องกันมาดิมาดิเราป้องกันเว้ย <coughs> มาเราป้องกันเราป้องกันแล้วไม่มีใครเตะเข้าได้หรอกเว้ยปีนโอ้โหไอ้ปีนกระจอกจังวะ
เอ้ยปักบินเนี่ย ได้บิน
อย่าด้วยอย่าด้วยอย่าเตะเข้าด้วยเออปีนยังไงเออเฮ้ยมันไม่เข้าไม่ได้
ไม่ไหวแล้วครับไอ้หมดกระโดด
ตื้อ
เลย
โกงมากโกงมาก
ไม่ได้โกงนะครับไม่ได้โกงนะครับไม่วางโกงนะครับ เราป้องกันเองปีนเราป้องกันเออเกินไปเกินไปนี่ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ
พิมเตะ พิมมึงยืนทำอะไรเมื่อกี้
อย่าจ้าโชว์ติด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 จ้า วางระเบิดนี่นั่นน่ะมาดิมาดิมาดิเออตีนาตาตึงนาเนตึงนาเนตึงนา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 เนบักพีนบักพีนอย่าเออบักพีนลูกเตะเออว้าวเตะราชันของฉันนี่เอา
ดีมากเค้กดีดีดี
โอ้ย
จ้า
ดีมากกูสามารถปกป้องไว้ได้
จ้าที่
มันโกงอ่ะ
เป็นโกดิเค้กเป็นโกดิ
ไอ้ปิงมันยืนเออนั่นน่ะ
กูเห็นมึงเตะเมื่อกี้แล้วกูท้อใจเลยพิม
เตะกลับ
ว้าวไม่เข้าเออว้าวเออว้าว
ผมไม่เห็นน้องมีนะก็เห็นเป็นปีอยู่แล้ว
พี่พี่
เอาเพื่อนเข้าไปแค่แค่พิม
โคตรกากเลย อ่อนหัดว่ะไอ้น้องอะต่อให้เลยต่อให้ต่อให้
ไม่ต้องต่อเกรงใจว่ะ
อ๋อเออซากุระ <laughs> ซา โอ้ย
You cry somebody take
เฮ้ยเกินไปเกินไปน้อง
โตอาบุ
<laughs>
เอมันเมมันโนมันก็เล็กอยู่เท
เนี่ย
เส้นโลนแล้วก็เล่นอยู่
เฮ้ยเกินไปเกินไป ลุมว่ะขี้ลุมว่ะขี้ลุมจังวะ
เอากูกดใช้อะไร
เฮ้ยทำไมกูตีไม่ได้วะ โอ้ยโอ้ย
เอมันโมมันโนมันก็เล็กอยู่เทโนเทโยโนมันก็เล็กเทโย